สวัสดีครับนักศึกษา วิชาวิทยาการไหมนะครับสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง การปลูกและเขตกรรมหม่อนนะครับ หม่อนเป็นพืชยืนต้นนะครับ เป็นพืชอยู่ในจำพวกไม้พุ่ม อยู่ในตระกูลมอราเซอีนะครับ ชอบดินร่วนปนทรายมีความอุดมสมบูรณ์สูง แล้วก็เป็น เป็นลักษณะดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับแต่ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินทั่วๆไปนะครับ ค่า ความเป็นกรดเป็นด่างของดินหรือ พี เอช นะครับที่เหมาะสมในการปลูกหม่อน ก็จะอยู่ที่ พี เอช หกถึงหกจุดห้า นะครับมีความ เป็นกรด นิดๆนะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการปลูกหม่อนนะครับก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับซึ่ง อุณหภูมิ ที่ภาคอีสานเรานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นภาคอีสานจึงเป็น สถานที่หรือแหล่งปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ หม่อนต้องการน้ำนะครับก็ถ้าเป็นฝนนะครับก็ควรจะมีฝน อยู่ที่ พันมิลลิเมตรต่อปีนะครับ ส่วนในหน้าแล้งเนี่ยอาจจะต้องทำแหล่งน้ำไว้นะครับ เพราะว่าหม่อนต้องการ ปริมาณน้ำอยู่ที่สามสิบลูกบาศก์เมตร นะครับต่อไร่ต่อสัปดาห์ นะครับ ในรูปนี้จะเป็นรูป หม่อนที่ไม่มีการตัดแต่ง กิ่งเลยนะมันก็จะโตไปเรื่อยๆหรือหม่อนยักษ์นั่นเองนะครับ เห็นไหมต้นโตมากเลยนะครับ ลักษณะการเจริญเติบโตของหม่อนเนี่ย ก็จะอยู่ที่ลักษณะการตัดแต่งนะครับ การต้องการการตัดแต่ง ตัดต่ำตัดกลางหรือตัดแขนงนะครับ นะครับก็ จะเป็นตัวกำหนดลักษณะการเติบโตของหม่อนนะครับ ลักษณะรากนี่ก็ จะมีการแผ่กระจายเท่ากับทรงพุ่ม หรือใบที่ยื่นออกไปรอบทิศนั่นเองนะครับ ในรูปจะเป็นรูปของ การปลูกหม่อนนะที่เมืองจีนนะเขาก็จะ ปลูก ที่ ริมถนนนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นเขตโซนภูเขาที่ไม่มีไม่ค่อยมีพื้นที่ราบนะครับ ลักษณะการเจริญเติบโตของรากนะครับ จากการที่มีการเก็บข้อมูลมานะครับทำวิจัยมา ก็จะพบว่านะครับ หม่อนสามารถ หยั่งรากลึกได้ถึง เมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ แต่นะครับ ที่ระดับความลึก ประมาณ สิบ ถึงสี่สิบ เซน นะครับ จะมีการกระจายตัวของราก ที่มากที่สุด นะครับก็หมายความว่าไอ้รากของหม่อนเนี่ยจะ แผ่กระจายหาอาหารที่ระดับความลึก สิบถึงสี่สิบ เซนมากที่สุด ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จำนวนรากทั้งหมดนะครับ ครับ ก็ ใน ในส่วนของชั่วโมงนี้เราก็ เรียนรู้มาถึง ตรงรากนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ชั่วโมงหน้าเดี๋ยว ผมจะมามาบรรยายเรื่องหม่อนต่อนะครับ โอเคครับ